ขอปิดไฟหน้าเวทีแป๊บนึงครับแล้วก็เปิดไฟตรงฮอลล์ครับ
โอเค
ครับ มาดูกลุ่มที่หนึ่งแล้วครับกลุ่มที่หนึ่งกลุ่มที่หนึ่งอยู่ไหนครับ โอเคภาพด้านบนนะครับด้านบนก็คือภาพต้นฉบับที่ได้รับไปนะครับแล้วก็ภาพด้านล่างก็คือภาพผลงานที่ทุกท่านได้ถ่ายมานะครับกลุ่มที่หนึ่งคิดว่าตัวเองถ่ายได้เหมือนไหมครับ
เหมือนค่ะ เหมือนมากด้วย
กลุ่มอื่นเห็นด้วยไหมครับ
เห็นแต่ไม่เหมือน
เดี๋ยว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 
เหมือนนะเหมือนออกเหมือนมากเลย เหมือนไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
เหมือน เออบอกว่าเหมือนสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวนะ ไอ้ยอดนะครับจะแถมมาทำไมครับยอดนะครับ
ดินฟ้าอากาศสภาพแบบนี้ฉันจะห้ามมันได้ไหมไม่ให้มันโตปะ
กลุ่มที่สอง กลุ่มที่สองมีอะไรจะพูดไหมครับ
เหมือนไหม
เหมือนไหม
เหมือนป่ะ
เหมือนไหมฮะ
ไม่เหมือนอะกระเป๋าข้างบนเขามีโลโก้ของคุณไม่มี
แล้ว
มีอะไรป่ะ เออไม่เหมือน กางเกงก็ไม่เหมือนข้างบนเขาสีขาวคุณใส่กางเกงยีน
กลุ่มอื่นเห็นด้วยไหมครับ
เหมือนไหม
ไม่เหมือน อ่ะ
เหมือนไหม เดี๋ยวก่อนคุณสาบานไหมว่าทุกคนที่อยู่ในกลุ่มคุณ มีใครไม่อยู่ในกลุ่มคุณไหม คนไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คนนี้
กลุ่มที่สี่ค่ะเออ
สี่เดี๋ยว
คุณคุณผิดตั้งแต่มุมแล้ว เดี๋ยวคุณถ่ายที่เดียวกันหรือเปล่า
ไม่
คนละที่ ที่เดียวกัน
มีเดี๋ยวมีกลุ่มกลุ่มสี่มีคำอธิบายไหมครับ
คุณย้ายขอนไม้อ่ะ
อะไรนะ โดนโดนกลุ่มอื่นย้ายขอนไม้หนีว่าวางยาใช่ไหมครับ
อะไรนะ นกนกมันเย็นเลยมารวมกันเหรออ่ะอันนี้กลุ่มสามเขาก็เขาบอก
อ๋อกลุ่มกลุ่มสี่เขาบอกว่าขอนไม้ของโจทย์นะครับโดนยกไป
อ๋อขอนไม้
ก็ดีครับเป็นการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าดีครับขอเสียงปรบมือให้กลุ่มสี่ด้วยนะครับ ไหนกลุ่มที่ห้าอยู่ไหนครับ กลุ่มที่ห้า
ป้ายมันเอียงหรือโลกมันเอียงคะ โลกมันเอียง
เดี๋ยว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 
อะไรอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณคุณน่ะ
แก้มดุยดุยนี่คุ้นๆนะแก้มแก้มนางดุยดุยนี่ฉันคุ้นๆแล้วล่ะ
แต้มแต้มสีแดงตรงหน้าผากสักหน่อยหนึ่งซาลาเปาแล้ว อยู่ไหนครับอยู่ไหนไม่ใช่หนีอยู่ไหนนะ
เดี๋ยวถ้าถ้าเธอมาอีกหน่อยนี่คุณจะตกเขาหรือเปล่าคุณเว้นไว้ทำไม
เฮ้ย
ทำไมมันเหมือนกับอันแรก ฮะ
เราคุ้นๆหน้าคนนี้นะครับ ก่อนก่อนหน้านี้กลุ่มนี้กลุ่มไหนได้รับภาพส่วนนี้ไปครับก่อนหน้านี้ครับ ขอย้อนไปที่กลุ่มสองผมนิดนึงครับ
คนเดียวกันเปล่า
เดี๋ยวโอเคไม่เหมือน
นั่นไง
โอเค
ผิดผิดแต่เขาคล้ายกันเขาคล้ายกัน
ป่า อ่าครับ กลับไปที่กลุ่มเดิมครับกลุ่มที่หกครับ
ไปยืนรออ่ะเฮ้ยเสร็จยังเสร็จยัง
แล้วก็ทำดีสุดแล้วนะครับกลุ่มเจ็ดเนาะเราทำที่สุดแล้วนะครับเนาะโอเคเนาะ
ดู เอาดูดูดูอะไรไม่เหมือนดูสิ
ไม่เป็นไรครับกลุ่มไปกลุ่มที่แปดเลยดีกว่าครับ
ไม่กล้าพูดไง
กลุ่มที่แปดเอาทำไม่เงียบแล้วครับ ไม่มั่นใจเหรอครับ
ป้ายมันเล็กลงหรือเปล่า เนาะ ป้ายมันคงเล็กลงเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมเดี๋ยว กลุ่มที่เก้าอยู่ไหนครับกลุ่มที่เก้า กลุ่มที่เก้า เอากลุ่มที่เก้าเงียบไปแล้วครับ
เออเหมือนอันนี้เหมือน ยอมรับ
เหมือนอะไรเหมือนตรงไหนครับ
เหมือนเหมือน เฮ้ยคุณดูมุมเขาเป๊ะเลยนะคุณดูท่ายืนเขาสิ เหมือนเนาะ
เปลี่ยนเกมเนาะเป็นเกมเป็นจับผิดภาพเนาะ
ผิดภาพ
อ่ะ
ขอนไม้มันหนีแล้วดิ
เออเนาะ
ไม่ไม่คือขอนไม้ก็หายไปหรืออะไรหรือเปล่า
ไม่เห็นใจเขาหน่อยนะครับขอนไม้เขาโดนยกไปครับ เห็นใจกลุ่มเขาหน่อยนะครับ
นะ ก็ก็ถือว่าความพยายามสูงสุด
ใช่แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีเหมือนกันเลย
นะ นางคนนี้เป็นใครอ่ะ หน้าคุ้นคุ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ใช่สตาร์
ครับ กลุ่มที่ไม่ได้รางวัลก็ไม่ต้องเสียใจไปนะครับท่านทำดีที่สุดแล้วนะครับเป็นการรวมแรงครับรวมแรงรวมใจรวมความสามัคคีครับทำผลงานชิ้นนี้ขึ้นมาครับ มามาฟังกันครับว่ากลุ่มไหนครับที่ได้รับผลได้รับรางวัลนะครับการถ่ายภาพเหมือนยอดเยี่ยมไปนะครับ กลุ่มไหนที่คิดว่าตัวเองถ่ายภาพได้ดีที่สุดนะครับขอเสียงหนะครับ
ใครอ่ะกลุ่มไหนอ่ะ เราเราใบ้เดี๋ยวเราใบ้อ่าเราใบ้เป็นเลขคี่ด้วยนะ เป็นเลขคี่เป็นเลขคี่
กลุ่ม เลขที่กลุ่มที่เข้ารอบก็หนึ่งสามห้าเจ็ดเก้าสิบเอ็ดนะครับ
เร็วเร็ว เออ
สองเป็นขี้ยังไงนะครับ และคำใบ้อีกหนึ่งคำใบ้ครับเป็นเลขหนึ่งหลักครับ
เย้ อะไรนะ มั่นใจเลขสาม
มา และรางวัล
หัวใจจะวาย
และรางวัลกิจกรรมภาพเหมือนยอดเยี่ยมนะครับได้แก่กลุ่มที่
กลุ่มที่
ได้แก่กลุ่มที่
เอาอีกทีเอาอีกทีดังๆแล้ว อะไรอ่ะ กลุ่มที่สามค่ะ
กลุ่มที่สามครับ ขอเชิญสมาชิกกลุ่มที่สามและสตาฟครับบนเวทีเลยครับ